สวัสดีกับพี่น้องชาวเต้ยทุกคนวันนี้ปุ๊ก็ก็ประคุณทุกคนตีใหก้กำลังใจผุได้ตีเป็นกำลังใจไม่ว่าคนแก่หรือว่าลูกป,ป,ป้านาผุ๊ก็ก็ประกุณออกมาครับที่ผมได้มีแรงสู้ต่อไปปลอปุ๊มไม่ได้รับความเป็นธรรมการทีุ่มนี่มาผุมไม่ได้ปล่อยเลยนะครับจริจริงตทษุก็ไม่ได้มากมากไม่ เต่๋ยผมปุ่มนี้เพราะผุอยาไห้รู้ว่มไม่ได้รับความาผิดตรรมผุมตั้นังชื่อตึ้งกระทวงย่ติธรรมไปไล่ะบ,บับมากไม่เลยคือแต่ก็ไม่เคยได้มีการตอบรับผมตั้ม่ากขาดีผมนี่ครับผมหนึ่งเดียวกับต่ไม่ได้รับการประกันตัวพี่น้องเล่ว,ว่าความอย่ติธรมยังไม่อาญาการบอยหรืออายาการพุ่งพีป,ป้านะครับ เละดาบสำรวจจ่าติ๊กจันแก้วที่ลุดจันแกลกับเลดาบแล้วจาทิเบกส้มมิดกระตันติงส้มใจหนุนเกลียงและพอจะรวดก็ได้รับการประกันตัวอย่างการตั้งไม่ไม่พงรับ ตั้งเดียเป็นผู้ว่างเป็นวันน no ี้ผมยอมรับความจริง nice. กับพ uhm. ี่น้องทุกคนว่าวันนั้นอายการบอยเป็นคนตู้มาใจตัวรับประดานจริงตัวอ่ผมให้ผมไปช่วยว่าล้านเขาตู้พลอาะตู้อาอุ้มแต่ผมไปผมเล่นแล้วว่านึกในใจว่าน้าเป็นตำรวจว่าได้ไม่แจ้งตำรวจก็ว่าจะแจ้งเลยเรียบร้อยแล้ว เจจริงก็ไม่ได้เจงครับก็รูปว่ามาอุ้มเรืองยาดี่ติดล่อยจะลวดปันกายยาดุจติดแต่โรคกาพุ่มก้าวไปไปอุ้มบอกไม่ใตํำรวดเป็นจนเป็นจนแน่นอนไอ้พุ่มไปก็แค้นเลยแค้นหลายพุ่มไปกับเจนาพุ่มไปไปตึงเจอบตำรวดกับสินี้ไอ้การพุ่มไปเป็นคนใจพุ่มพุ่มไปกับไอการบยอยก็ต่านติ้งนั้นมันโตมา โอนี่มาพลิกใจปุมบปุ๊เรื่องยาเรทติดผมไม่เคยโตคดียาเรติดแม่แต่ละคดีเดียวกับและไม่เคยเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเรทิตแต่ตั้งมาหลุยจักไม่เคยกินเหล้าไม่กับพวกกยาเรทิดกับผมกินผม๊บหลุยจักแต่ผมไม่เคยคายกับไม่เคยกล้าและยาเรติดตีว่าปบตีว่าตำรวจขึ้นมาจุดประทางครับยาเรติดก้อยเกี้ยวไม่อยากงปุ๊ครับชั่วดีนี่และครับ แต่ตำรวจันไม่ได้ไปจับผมในวันนั้นนะไปวีดามันผมโดยจะพอเลยครับไปถึงกับยิงได้ผมเลยแล้วก็ยิงเอ็นเอ็มเจ็ดเก้าซิบวานัดกับแต่ผมหนับได้พี่นองเจ้าใตอะไรแตาว่าตำรวจเป็นแบบนี้เป็นโจรดีว่าพอนี้ก็ตั้งใจมาฆ่าแล้วแต่ผมไม่ล้ากับตามเลยคนเดียววิ่งได้เลยครับตีนผม๊มปเตื้อแล้วผมยิงตายเลยครับวันนั้นแต่ผมไม่ยิงเพผมผมไม่ได้ เป็นจัตุรัสก็ก็มีลูกมีมีเมียมี่โกครอบครัวตั้มก็เล่ได้เลยครับคนแด่ยบลังต้นไม้แต่วิ่งปุ๊บเลยครับที่ผมอยากให้พี่น้องเจ้าได้ทราบวันนี้ว่าการร่วงยุติธรรมความเป็นธรรมไม่มีอยู่จริงถ้ามีอยู่จริงช่วยเอาอายการบอยจ่าติ๊กจ่ามิดประธานติงพอจะลุ้นไปดำเนินงกะดีเลยปุ๊บจะกลับไปหมอบตัวตันตีเลยครับ ได้ไประยช์กันในนู้งพก็ได้ไปหมอบตัวดำเนินการตามกฎไม้ก็พี่น้องเจ้าใต้ได้หลับสราบกันหัวเนี่ยกฎไม้เต้มันเป็นแบบเนี้ยนะครับเดี๋ยวตึงอีกอย่างนึ่ง่วาวยาดีก็ครับก็พอเม่เจาเ้าใตทุกคนว่าอย่าไปเล่งตึงกันตัดทิ้นเลยครับเกก็มาดำเนินการตามกฎไม้เลี้ยวอย่าไปปูตึงเอาแต่เรียงพุ่มพอรับพี่น้อง ก็ประคุนมากๆครับ